ดูคน
เฮ้ยน่ากลัวมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะครับ Brianna and the Gang ซีซั่น 1นะครับ
แก ง
วันนี้เราก็จะมา เข้าบ้านผีสิงกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เล่นเกมกับ
กับผี
ทุกคนดูสิครับดูบุหรี่ไม่ดีนะครับไม่ดีไม่ดี
ทะเลาะกับผีแล้วตอนนี้ พร้อมยังพร้อมยัง
ไป
ไปไป
go
พร้อมนะ
ขึ้นไปแล้วข้างบนก็จะเจอ
นี่บ้านใครครับ
อันนี้คือบ้านผมเมื่อ200,000 ปีก่อน
ทำไมมันมืดขึ้นเนี่ย
และดูนะครับข้างหลังจะมีเสียง ลุก เห็นปะ ผมพูดไม่ได้คำผมเป็นนักเดาแห่งชาติ เดินไปสักพักก็จะมีเสียงนะครับผมว่า เป๊ะใครเคาะประตูอะเข้ามาเลยครับ พิซซ่ามาส่ง นี่แล้วก็มีเสียงเปิดประตูทุกคนคือตอนนี้มองไม่เห็นทางนะครับเฮ้ยสวยเฉย
แฟชั่นโชว์
โอ้ทุกคนได้ยินเสียงนั้นไหม อุ้ยอุ้ย
อย่า
น่ากลัวน่ากลัว
ดูคน
เฮ้ยน่ากลัวมากเลย โอ้ยมามี มามี อ้าวเพิ่งมีคนมาเราเดินผ่านแล้ว
อันนี้คือ
อุ้ยหายไปแล้ว
อะไรครับเนี่ย
คนปั่นเลย
อันนี้พี่ฝันน่าจะกลัวนะคะ
ใช่พี่ฝันน่าจะกลัวนะครับจับไปให้สักตัวหนึ่งเอา เฮ้ยมันอาจจะมีตัวจริงอยู่ก็ได้ทุกคน แล้วก็จะมีตัวมา
มีลมพัดด้วย
อุ้ยเย็น เย็นเฉย ปัก so easy so easy
โอ้ จบแล้วโอ้
น่ากลัวมากเลย ก็น่ากลัวมากๆเลยครับ
กลัวมากครับ
ก็วันนี้
เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากกดติดตามช่อง
บรีแอนน่า
แก
แกงโอเคครับ
ง
วู
ไป้ละบ๊ายบาย
วู้